ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดค่ะ คุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิชิราค่ะ
ค่ะทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
จะเห็นได้ว่าจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำก็เริ่มค่อยๆอ่อนตัวลง อาจจะมาจากปัจจัยที่ของทางซีกยุโรปถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีของอิตาลีแล้ว แล้วก็มีการตั้งสภาใหม่แล้ว ก็ยังนักลงทุนก็ยังให้ความมั่นใจกับทางซีกยุโรปน้อยลง เพราะว่า อาจจะมีปัญหาทางด้าน การจัดหรือการชำระหนี้ในอนาคต เพราะว่าการแก้ไขปัญหาของทางซีกยุโรปณปัจจุบันเนี่ยเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าเท่านั้นยังไม่เห็นว่าเป็นจะสามารถแก้ไขได้ในระยะยาว อันนี้เป็นหลักหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยพอถึงจุดที่เป็นจุด take profit อย่างเช่นที่ 1,800 นักลงทุนก็ทยอยขายลงมา จะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่พยายามที่จะไป test แถว 1,800 เนี่ยก็จะมีการเทขายแล้วก็ มีการทยอยขายลงมาเรื่อยๆ ถึงเป็นวันนี้เราก็ยังมองว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อตัวลงมาอีกก็มี แต่นักลงทุนต้อง ระมัดระวังว่าตรงแถว 1,700 เป็นจุดรับ ต้านใหญ่รับใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้อาจจะเป็นจุด rebound ก็ได้ถ้าถึงจุดนี้นักลงทุนจะทยอยสะสมก็น่าจะทยอยสะสมได้ หรือจุดรับต่อไปที่เรามองว่าน่าจะเป็นจุดรับใหญ่อีกตัวหนึ่งคือ 1,680 ซึ่งมีการ
ค่ะ
rebound จากครั้งที่แล้ว เพราะฉะนั้น2จุดนี้ถ้าถึงเนี่ยทยอยสะสมได้ เราไปเทียบกับตรง SPDR Gold จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาถึงแม้ทองคำจะมีการย่อตัวลงมาเรื่อยๆ แต่ทาง SPDR Gold เนี่ยก็ยังเป็นบวก เพราะฉะนั้นเรามองได้เลยว่านักลงทุนรายย่อยทั่วไปก็ยังทยอยสะสมทองอยู่ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของราคาทองคำนี่นะคะมีโอกาสน่าจะแตะ 1,800 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไหมคะ
ก็มีโอกาสหลังจากค่า rebound ขึ้นไปครั้งนี้นะคะแต่ต้องมองว่าจุดที่
ค่ะ
1,765 เนี่ยเป็นจุด ตัดสินว่าควรจะขึ้นไปอยู่ตรงฝั่งที่ขาขึ้นหรือขาลง test ที่เป็นของอาทิตย์นี้นะคะ เป็นต้านใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 1,765 ถ้าสามารถผ่านจุดนี้ไปได้ก็สามารถที่จะไปยืนเหนือ 1,800 ได้ค่ะ
ค่ะนะคะขอบคุณคุณพวรรณ์มากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะคะรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะก็พูดถึงราคาทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะไปดูภาวะตลาดหุ้นกันบ้างนะคะตลาดหุ้น นิวยอร์กนะคะเมื่อคืนวันศุกร์นะคะดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นก็ปิดตัวขึ้นจากสัญญาณที่เป็นบวกของเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากที่ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนตุลาคมของ Conference Board นั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นเกินคาดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของดัชนี S&P 500 นะ